กดดันจากสำนักงานจากสำนักงานตัวเองแล้วก็พี่น้องประชาชนจะก็จะกดดันเนี่ยพี่รู้แล้วว่าการให้ข่าวก็คุยกับทีมโฆษกว่าเราจะให้ข่าวเป็นระยะเพื่อเพื่อจะได้ติดตามแต่ได้เท่าไหนเท่านั้นเพราะยุทธวิธีเราพูดไม่ได้คนร้ายก็จะรู้
ครับ ครับมาในกรณีที่ท่าน มีการยกเลิกเฉพาะกิจบางส่วนหรือว่ามีการปรับปรุงเฉพาะกิจบางส่วนความชัดเจนมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ จริงๆเนี่ยพี่ออกไม่มีแล้วนะ คือคือเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เป็นนโยบายควิกวินของพี่แล้วว่าการคืนกำลังที่มันนั่งเช็คเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์ต่างๆที่ขึ้นกับตลอมันมีทั้งหมดสี่ สี่พันกว่าคนที่มาช่วยราชการศูนย์พี่บอกไม่ได้แล้วพรบตำรวจใหม่เนี่ย ห้ามเอาเอาคนมามามาจากสสพไปสังเกตนะเมื่อน้อยก่อนเนี่ยไม่อยากทำงานก็วิ่งขึ้นมาอยู่ศูนย์เอาชื่อมาแล้วก็ไม่ทำงานดังนั้นตอนที่ขึ้นมาคำสั่งนั้นออกมาตั้งแต่พี่เป็นผบแล้วพี่ให้ให้ศูนย์เหมือนเหมือนพี่คุยกับพี่พี่ลอยพี่ลอยทีม พี ซี ที พี่ลอยก็บอกแล้วว่าจะไม่มีชุด พี ซี ที เราไม่มีชุด พี ซี ที แล้วแต่ศูนย์ พี ซี ที ยังอยู่เพื่อเก็บรวบรวม ข้อมูลต่างๆแล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆเพื่อจะเสนอแนะในการทำงานแต่จะไม่มีชุดออกไปไปไปนั้นให้ภาคเลยเขาว่ากันไปในผู้บัญชาการนะครับไม่มี
การแก้ปัญหาการแก้ปัญหากำลังให้กับท้องที่
ใช่
แล้วก็ด้วยความเคารพเลยเป็นเรื่องของการที่เพื่อจะไม่มีการถูกตำหนิเรื่องการเรียกส่วยประมาณนั้นนะ
คือส่วยเราอย่าไปพูดเพื่อมันเป็นส่วยคือเราเรื่องจะให้ไม่ให้ใช้อำนาจหน้าที่หรือไปแอบอ้างใช่ไหมงานแอบอ้างมั่งพอเราไปเช็คมันก็คนแอบอ้างเพื่อเพื่อตัดไปเลยปัญหาการแอบอ้างว่าเป็นชุดเฉพาะกิจตลอชุดเฉพาะกิจตลอตัดปัญหาไปเลยไม่มีไม่มีเพราะมันก็จะเป็นพูดอย่างเงี้ยพอเราไปสืบไปสอบมันจริงมันก็ไม่ใช่เป็นนิ้วมั่งเป็นนู่นมั่งพี่พี่พี่อ้นก็จะเห็นใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยงั้นมันไม่มีเรื่องชุดเฉพาะกิจตลอแล้วตัดปัญหาไปเลยดีกว่าแล้วก็ให้ภาคเนี่ยงานมันซ้ำซ้อนภาคมันมีอยู่แล้วก็ให้ภาคดำเนินการแล้วรายงานผลการปฏิบัติมาให้ศูนย์โดยขึ้นกับสปก
แต่ พีซีที
ตลอ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลงานตรงเนี้ยเราจะยกเลิกเลยหรือว่ายังคงในบางส่วน
คือ คืออย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยมันเราไม่มีกองบัญชาการไซเบอร์เขาก็เลยต้องสร้างไอ้ศูนย์ พี ซี ที มาตั้งนานแล้วใช่ไหมเพื่อเพื่อไว้ควบคุมการเวลาเพราะเวลามันมีสอทที่เป็นอำนาจหน้าที่ตรง ก็ก็ต้องให้คืนให้เข้าไปแต่เราในกำกับในเรื่องของเชิงนโยบายถ้าสอท กองบัญชาการนั้นไม่มีผลการปฏิบัติ เราเอาเครื่องนี้เป็นตัวขับเคลื่อนได้ก็เป็นการ check and balance อีกทีหนึ่งนะครับศูนย์นี้ไม่ได้ยุบโดยให้พี่พี่ลอยเป็นคนดูแต่ไม่มีชุดปฏิบัติการที่จะออกแต่พี่สามารถรวบรวมได้พี่จะเอาทำชุดได้ครับครับพี่ลอง
ด้วยความเคารพ